ไปติดตามการวางศิลาฤกษ์สำนักงานประกันสังคมกันครับ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ ลงพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์วางศิลาฤกษ์อาคารสำนักงานประกันสังคมจังหวัดบุรีรัมย์สาขานางรองครับ นายอารีไกรนาลา เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารสำนักงานประกันสังคมจังหวัดบุรีรัมย์สาขานางรอง เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีนายบุญทรงนะครับทัพชัยยุทธปลัดกระทรวงแรงงาน นางมาราศีใจรังสี เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม นายจำเริญแหวนเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ตลอดจนคณะผู้บริหาร และหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงาน หัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดบุรีรัมย์และแขกผู้มีเกียรติร่วมประกอบพิธี และก็ยังมีพระธรรมวชิรสุตาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์และเจ้าอาวาสวัดกลาง พระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ครับ
นายอารีไกรนราเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ได้เปิดเผยนะคะว่า อาคารสำนักงานประกันสังคมจังหวัดบุรีรัมย์สาขานางรอง มีแผนการก่อสร้างมาหลายปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ปี 2565 ปัจจุบันสำนักงานประกันสังคมจังหวัดบุรีรัมย์มีสถานประกอบการที่อยู่ในความรับผิดชอบ 2,911 แห่ง มีผู้ประกันตนจำนวน 125,709 คน ดังนั้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนายจ้าง สถานประกอบการ ผู้ประกันตน และประชาชนที่จะไปใช้บริการ จึงได้มีการเช่าอาคารสำนักงานเพื่อให้บริการที่บริเวณใกล้กับสถานีขนส่งอำเภอนางรองค่ะ และก็ได้มีการจัดทำแผนเพื่อขอรับการจัดสรรงบประมาณ มาก่อสร้างอาคารสำนักงานบนที่ราชพัสดุ ที่ตำบลนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เนื้อที่รวม 5 ไร่ จนกระทั่งคณะกรรมการประกันสังคมได้อนุมัติงบประมาณจำนวน 38,128,000 บาท ให้มาดำเนินการ ตามแผนการก่อสร้างนะคะจะแล้วเสร็จในปี 2569 จากนั้นจะเปิดให้บริการทันที ครอบคลุมเขตพื้นที่รับผิดชอบ 10 อำเภอของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ และที่อยู่ปัจจุบันนะคะบุคลากรของสำนักงานประกันสังคม ก็ให้บริการสถานประกอบกิจการอยู่ 941 แห่ง และผู้ประกันตนกองทุนประกันสังคมอีกจำนวน 28,183 คนค่ะ